สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูบอมมาสอนเด็กๆ สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนในหน่วยของอาเซียนใช่ไหมคะ เมื่อวานเราเรียนเรื่องกับเกี่ยวกับประเทศไปแล้ว วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าคุณครูจะสอนเด็กๆในเนื้อหาอะไรนะคะ เอาละ
นะ เอาไหมนะโต๊ะนั่นน่ะ
สวัสดีครับคุณครูวันนี้ผมมาเรียนบ้านยายของผมมา
เอาไม่ต้อง รายงาน
ค่ะ
<laughs> คุณครูอะไร
สวัสดีค่ะคุณครู
ครูบอมคุณครู
ค่ะ
ครูบอม
บอมยา
เด็กๆค่ะปิดไมค์เลยนะคะ
ที่
ปิดไมค์ปิดไมค์
ครับ
ปิดไมค์ให้คุณครูหน่อยนะคะ คุณครูจะเริ่มสอนแล้วนะ โอเค อ่านะคะเด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้เราจะเรียนในหน่วยของอาเซียนใช่ไหมคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์สัปดาห์นี้คือหน่วยอาเซียนค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องธงของประเทศอาเซียนกันนะคะอ่ะมาดูกันดีกว่า
คุณครูคะอาเซียนหนูเอาไปส่งแล้วนะคะ
ได้ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ สัญลักษณ์ของอาเซียนค่ะ เด็กๆค่ะ เด็กๆเห็นธงของอาเซียนไหมคะ เขาบอกว่า ธงอาเซียนเนี่ยมีสัญลักษณ์ก็คือต้นข้าวสีเหลืองสิบต้น ซึ่งหมายถึงสิบประเทศ มัดรวมกันไว้เพื่อความเป็นมิตรภาพและหนึ่ง น้ำใจเดียวกันอ่ะ ทีนี้เรามาดูความหมายของกะ ของสีกันดีกว่านะคะ สีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพและความมั่นคง สีแดง หมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีขาว หมายถึงความบริสุทธิ์ ส่วนสีเหลือง หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองค่ะ อันนี้คือธงของอาเซียน สีเหลืองๆนี่ก็คืออะไรนะ ต้นข้าวทั้งหมดสิบต้น ซึ่งแทนสิบประเทศนั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู ธงของประเทศต่างๆกันนะคะ ประเทศแรกเลย อันนี้ประเทศอะไร ใครรู้บ้าง
ประเทศบรูไนค่ะ
อ่า ใช่ไหมคะเก่ง
ประเทศบรูไนครับ
อ่า นี่คือประเทศบรูไน
บรูไนดารุสซาลาม
บรูไน
ประเทศบรูไนบรูไน
ลักษณะของธงชาติมีสีเหลือง มีแถบขาวและดำพาดตามแนวทแยง อันนี้นะคะคือธงของประเทศบรูไน
มีแดงด้วยค่ะคุณครู
ใช่ค่ะ มีสีแดงอยู่ตรงกลางธง กลางธงนี้คือตราแผ่นดินของบรูไนนะคะ สี สีเหลืองหมายถึงกษัตริย์ สีขาวหมายถึงมุขมนตรี อ่า ต่อไปเราไม่ต้องไปรู้ละเอียดมากค่ะ เราแค่รู้จักธงก็พอ อันนี้คือธงของประเทศ
บรูไนค่ะ
นะคะบรูไนเอาละค่ะ ต่อไป อันนี้ธง
เมื่อกี้บรูไนค่ะ
อะไรคะ
ประเทศกัมพูชาค่ะ
กัมพูชา
อ่า
บูชาค่ะบูชา
กัมพูชา
ประเทศกัมพูชาสังเกตง่ายๆเลยค่ะ มีกี่สี
น้ำเงินแดงน้ำเงินขาว
น้ำเงินแดง
อ่า มี ใช่ค่ะ มีอยู่สามสีคือมีริ้วธงสีน้ำเงินกับแดง
น้ำเงิน แดง น้ำเงิน แล้วก็มีสีขาวด้วย
ใช่ค่ะ ปราสาทนครวัดเป็นสีขาว อันนี้คือธงของประเทศ
กัมพูชาค่ะ
อ่า
ค่ะ
อันนี้คือกัมพูชาค่ะ ต่อไป อันนี้คือธงประเทศอะไรนะ
ประเทศอินโดนีเซียค่ะ
อ่าประเทศ
อินโด
อินโดนีเซีย
อินโดนี
เซีย
ค่ะ
มีแค่
เซีย
สองสีเองค่ะ
อินโดนีเซีย
มีสีแดงกับสีขาว สีแดงหมายถึงความกล้าหาญ สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ยุติต่อไป ประเทศ
ประเทศลาวค่ะ
ลาวค่ะ ประเทศลาว
ประเทศลาวค่ะ
ลาว
ประเทศลาวมีทั้งหมดสามสีค่ะเด็กๆ มีสีแดง
มีสีแดง
สี
สีน้ำเงิน
น้ำเงิน แล้วก็มี
สีแดง สีขาวค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีพระจันทร์สีขาวอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
ธงชาติลาวจะแบ่งเป็นสามส่วนนะคะ แถบตรงกลางสีน้ำเงิน แถบบนกับล่างสีแดง แล้วก็มีพระจันทร์สีขาวอยู่ตรงกลาง ต่อไปประเทศที่ ห้านะคะ ประเทศนี้คือ
เทศเวียดนาม
ประเทศเวียดนาม
ไม่ใช่
เวียดนามค่ะ เวียดนาม
ไม่ใช่ผิด
ค่ะ
ประเทศพม่าหรือเรียกอีกอย่างหนึ่ง
พม่า
เมียนมาค่ะพม่า
พม่า
ธงชาติพม่าแบ่ง
มีสีเหลือง
สามส่วนมีสีเหลืองสีเขียว
มีสีเขียว สีแดง สีขาวค่ะ
สีแดงแล้วก็มี ดาวสีขาวค่ะลูกมีริ้วธงสามสีแล้วก็มีดาวสีขาวอยู่ตรงกลาง
ตอบเลย
เห็นไหมคะ มีทั้งหมดสามริ้วแล้วก็มีดาวห้าแฉก กลางนะคะ ต่อไปประเทศที่หก
สวัสดี สวัสดีครับคุณครูหนู
คุณครูคะ
เข้ามาช้า
เรียวันที่เหรอคะ
ประเทศที่หก
มาเลเซีย
ประเทศ
ไม่เสียครับ
มาเลเซียค่ะ
แต่ประ
มาเลเซียเนี่ย
มาเลเซียค่ะ
ตาม
มาเลเซีย
อ่าเด็กๆฟังครูนะคะ
มาเลเซียค่ะ
มาเลเซียจะมีแถบสีแดงกับสีขาวรวมทั้งหมดสิบสี่แถบ
มีสีแดง สีขาวค่ะ แล้วก็สีเหลืองสีน้ำเงิน
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ มีริ้วแถวแดงสีขาวสลับ่กันรวมสิบสี่แถบ
แม
แล้วก็มี พระจันทร์เสี้ยว
มาเลเซีย
แล้วก็มีอะไรอีกคะ
แล้วหนูไปเข้าอะไรล่ะเออเอานี่ไป
ดาวสิบสี่แฉก มีรูปพระจันทร์เสี้ยวแล้วก็ดาวสิบสี่แฉกอยู่ อันนี้ค่ะเขาหมายถึง อะไรคะทำไมถึงมีพระจันทร์เสี้ยวเพราะว่ามาเลเซียเนี่ยนับถือศาสนาอิสลามเป็นศาสนา พระจันทร์เสี้ยวเนี่ย แสดง
แฮล
ว่า อิสลาม
แม่ข้าวไข่เจียว
เดี๋ยวนะขอปิดไป โอเค ใครเปิด
ลุง
ต่อไป ประเทศที่เจ็ดนะคะ ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ
ฟิลิปปินส์ค่ะฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
อ่าฟิลิปปินส์จะมีต้นธงเนี่ยเด็กๆสังเกตดูนะ
ฟิลิปปินส์ครับ
มีสีน้ำเงิน สี
สีขาวเหลืองแดงน้ำเงิน
แดงสีเหลือง
ใช่ค่ะประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยจะประกอบไปด้วย
รู้แล้ว
แถบสีน้ำเงินแถบสีแดง แล้วก็ดวงอาทิตย์รัศมีแปดแฉกล้อมรอบด้วยดาวห้าแฉก
ส่งลิงก์เลย ส่งมา
สามดวงค่ะ นี่เห็นไหมคะมีแถบสีน้ำเงิน
เป็นแบบนี้จานแตกเปล่า
แล้วก็
ลุง ลุง
ดวงอาทิตย์ที่มีรัศมีแปดแฉกแล้วก็มีดาวห้าแฉกอีกกี่ดวงคะ สามดวงค่ะอันนี้ก็คือสัญลักษณ์ของธงฟิลิปปินส์นะคะ
นั่น
ต่อไป
แพง
ประเทศนี้ค่ะ ประเทศสิงคโปร์ สิงคโปร์มีริ้ว
สิงคโปร์
สิงคโปร์ค่ะ
อ่าประเทศสิงคโปร์มีสีแถบออกเป็นสองสีคือสีแดงกับสีขาว มีพระจันทร์เสี้ยว ก็ดาวห้าแฉกทั้งหมดกี่ดวงคะ
สีขาว ดวงดาว ค่ะ
มีดาวห้าแฉกทั้งหมดกี่ดวง
มีสี
ห้าดวงค่ะ
แดงขาวแล้วก็
ใช่ค่ะ
ขาวค่ะ
มีริ้วธงสองสีประกอบด้วยสีแดงและสีขาวมีพระจันทร์เสี้ยว หนึ่ง ดวงแล้วก็มีดาวห้าแฉกทั้งหมดห้าดวงค่ะ อันนี้คือสัญลักษณ์ของประเทศ สิงคโปร์
สิงคโปร์
ต่อไป โอ๊ย อันนี้ประเทศอะไรคะ
ประเทศไทยค่ะ
ประเทศไทยค่ะ
ประเทศไทยมีริ้วธงทั้งหมดกี่สี
ประเทศไทยค่ะ
มีริ้วธงทั้งหมดกี่สีคะ
จิต
เอ่อ
สี แดงสีขาว
ไทย
สีน้ำเงินครับ
อ่า มีสีหลักๆเลยสามสีคือแดงขาวน้ำเงินสีแดงหมายถึง
ประเทศไทยมีสีแดง
ประเทศอะไรเนี่ย
พอ
ก็
สีแดงหมายถึงอะไรคะ
สีน้ำ ก็สีแดง
ชาติค่ะ
อ่า สีแดงหมายถึงชาติ สีขาว
ศาสนาค่ะ
ก็มีขาวด้วยค่ะมีสีขาวสอง
ขาวศาสนาเก่งมากค่ะสีน้ำเงิน
เงินเนี่ย
น้ำเงิน
สีน้ำเงินคืออะไรคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
พระมหากษัตริย์
อ่า สีน้ำเงินคือพระมหากษัตริย์ สีแดงคืออะไรนะ
ชาติค่ะ
สีแดงคือชาติ
ค่ะ
สีขาว
ศาสนาค่ะ
ขาวศาสนา
ไม่ก่อน
สีน้ำเงิน
พระมหา
พระ มหากษัตริย์
ค่ะ
ค่ะ มีทั้งหมดสามสี
ต้องให้ ทำการบ้านแล้ว
มีหนึ่งสีคือสีแดงค่ะ แล้วก็มีสีขาวสีน้ำเงินสี
เออ
อ่าต่อไปอันนี้
ขาว
ประเทศเวียดนาม
เวียดนามค่ะ
อันสุดท้าย
เวียดนาม
ประเทศเวียดนามมีริ้วธงสีแดงแล้วก็มี
เวียดนาม
อันนี้เอาแต่ทีนี้พรุ่งนี้เด็กไปอยู่ต้องตรวจที
ดาวสีเหลือง
ดาวห้าเฉกดาวห้าแฉกสีเหลืองอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ
ใช่
มีดาวห้าแฉกสีเหลืองอยู่ตรงกลาง บอกว่า
โอ้โห
สีแดงอันนี้หมายถึงการต่อสู้ และส่วนสีเหลือง หมายถึงชาวเวียดนามค่ะ อันนี้คือสีแดงกับสีเหลืองเป็นธงชาติของประเทศเวียดนาม
เหลือง สีแดง สีเหลืองค่ะ
ใช่ค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าพรุ่งนี้โรงเรียนหยุดหนึ่งวัน
Yes ได้หยุดหนึ่งวันเย้เย้
หยุดเพราะอะไรเอ่ย
เย้
หยุดเพราะอะไรเอ่ย
ไม่เลย
ใครทราบบ้าง
นะคะ ค่ะค่ะ รู้ ใส่ชุด เอ๊ะ
แล้วที่นอน
ชุดเม็กซิโกมันจิ๋วเลย
พรุ่งนี้โรงเรียนหยุดหนึ่งวัน
แต่วันนี้หนูหยุด ทุกวัน ค่ะค่ะ
เก่งมากค่ะ
เปล่าเปล่า
เพราะว่าเป็นวันมาฆบูชาค่ะ ฟาสค่ะลบหน้าจอด้วยค่ะ ไม่เขียนหน้าจอเลยค่ะ แล้วลบหน้าจอให้คุณครูด้วยค่ะ โอเคนะคะ ตั้งใจฟังนะคะ พรุ่งนี้โรงเรียนหยุดหนึ่งวัน เพราะว่าตรงกับวันมาฆบูชา เด็กๆรู้ไหมคะวัน
โรงเรียนประคบ
แต่วันนี้หนูไม่ได้ไม่ได้ไปเรียน
ชา โอ้โห หนูอยู่
มาฆบูชา
ค่ะพี่โอ๊ต
กับวันขึ้นเท่าไหร่คะ
หนูก็
แม่
หยุด
พาหนูไปไหว้ที่ห้า
วันขึ้น ห้าค่ำเดือนสามนะคะ
ค่ะ
วันนี้มีเหตุการณ์สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ ตรงเนี้ยตรงเนี้ย เอาหัวไปทางโน้น คือ วันนี้เป็นวันที่มีพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายค่ะ แล้วทั้งหมดก็เป็นพระอรหันต์ วันนี้วันพรุ่งนี้เรียกว่าวันมาฆบูชาค่ะ วันที่ สิบห้า ค่ำเดือนสาม เอ แล้ววันมาฆบูชาเด็กๆต้องไปทำอะไรบ้างคะ กิจกรรมในวันนั้น
ไปไหว้ค่ะ ไปบาร์ค่ะ
ใช่ ตอนเช้าเด็กๆก็ไปทำบุญตักบาตรนะคะ บำเพ็ญประโยชน์ทำความสะอาดบ้าน ส่วน เมื่อทำบุญตักบาตร
แม่ตอนเช้าหนูต้องไปทำบุญนะ
แล้วเด็กๆก็ ไปปล่อยนก ปล่อยปลาแล้วในช่วงเย็น
หนูไม่ได้เคยไปนกไปกลา
อ้าววัน
เคยไป
ลองค่ะลองไปทำบุญทำทานดูลูก เสร็จแล้วตอนเย็น
ตอนนี้หนูกินโอซีไม่หมดอ่ะ
ถ้าใครว่างก็ให้ผู้ปกครอง
ใช่ป่ะ
แม่ก็ไปให้
พาไป เวียนเทียนที่วัด อ่า
ไม่เคยไปเวียน
ต้องไปไหนตัว
ลองไปดูค่ะ
ไม่เคยแต่ไปไหว้
วัด
หาคนนี้ก็ได้
หลวงพ่อก็ได้ หรือว่าจะมาวัดเมืองก็ได้ เขาจะมีกิจกรรมการเวียนเทียนตอนเย็นอยู่
หนูไปไหว้พระอย่างเดียวค่ะ
แม่ไปวัดหนึ่ง
ค่ะ วันพุธพรุ่งนี้หยุดหนึ่งวันไม่มีการเรียนการสอนนะคะ ให้เด็กๆไป ทานกัน แล้วถ้าใครไปทำบุญก็อย่าลืมถ่ายภาพมาฝากคุณครูดูด้วย ส่งในกลุ่มไลน์ได้เลยของแต่ละห้องเลยนะคะ ถ้าใครผู้ปกครองไม่ว่างก็ไม่เป็นไรใครอยู่บ้าน แต่ถ้าใครไปทำบุญถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะ
ค่ะ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้ วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรนะคะ
ไม่มีให้เขียนวันที่
วันนี้ วันนี้คุณครูบอมสอนเรื่องอะไรไปคะ
เรียนเลยรู้เลย
ประเทศอาเซียนค่ะ
อ่าคุณครูบอมสอนเรื่องธงใช่ไหมคะ
รู้ดี
ธงอาเซียน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นสิธงแน่แต่วันนี้คุณครูให้
ธงอาเซียนค่ะ
ว่าธงเดียวคือธงอาเซียนแบบนี้
ว่า หนูวาดไม่เป็น
ให้เด็กๆเขียนวันที่ด้วยนะคะ วันนี้วันอังคารที่ เท่าไหร่คะ วันอังคารที่เท่าไหร่เอ่ย
ค่ะ
วันอังคารที่สิบห้ากุมภาพันธ์พศ
ธงชาติอาเซียนเหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เลยค่ะธงชาติอาเซียน ธงอาเซียน แล้วก็เขียนชื่อเด็กๆลงมาด้วยธงอาเซียน อันนี้ก็ต้องมีรวงข้าวทั้งหมดกี่อันนะ
สิบอันค่ะ
ใช่ค่ะ มีรวงข้าวมัดรวมไว้สิบอัน เพราะว่ามีกี่ประเทศคะ
ต้อง ลูกเหรอคะ
มีทั้งหมดสิบประเทศ
สิบประเทศค่ะ
เดี๋ยวเด็กๆว่าธงอาเซียนอันนี้เลย แต่ก่อนที่จะวาดเด็กๆอะไรก่อน
โอเค เขียนวัน
เขียนวันที่ค่ะ
ที่เอ่ยไง
เขียนวันที่ก่อนเลยนะ เขียนวันที่ก่อนเลยค่ะ
เอ่ย
อ่า เขียนวันที่เลย
หนูยังเขียนวันที่ไม่เสร็จค่ะ
อ่า ไม่เป็นไรค่ะ คุณครูรอ
แพโล แพลุง อะไร
มองเห็นไหมคะมองเห็นปะ เด็กๆคะเด็กๆจะให้คุณครูแคปหน้าจอส่งหรือว่าเด็กๆจะให้คุณครูรอคะ เอาไงดี
คุณครูเรา ว่า
ให้คุณครูรอเหรอคะ
คุณครูครับคุณครูเมื่อกี้ก้าขอโทษด้วยนะที่ก้านึกว่าเปิดโฟนไปปิดโฟน
เขียนเนี่ย ไม่เขียนเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ
เด็กๆคะให้คุณครูรอไหมหรือว่าให้คุณครูแคปหน้าจอดีคะ
แต่หนูไม่มีสมุดอ่ะ
อ่ะให้คุณครูรอนะคะโอเคโอเคคุณครูรอ เด็กๆเขียนอันนี้เลยนะคะ
คุณครูครับแต่คุณครูต้องส่งรูปมาก็ได้นะครับ
นี่
<laughs> ไม่ต้องเหรอ ทำไมอ่ะทำไมไม่ให้ส่ง
อ๋ออาบยาของผมรู้รูปภาพอาบธงอาเซียนครับ
จะบอก
อ่าเด็กๆค่ะถ้าใครรู้ใครจำได้วาดได้เลยนะคะไม่ต้องดูของคุณครูก็ได้ เนาะ
สอง สอง
สี่แปด
สอง
ให้คุณครูรอใช่ไหมคะ
ห้า หก
อุ้ยอุ้ยเขียนเป็นเลขไทยอุ้ยปัดโอ้
เดี๋ยว
เขียนวันที่นะคะเออประโยคคำสั่งเนี้ยเด็กๆไม่ต้องเขียนนะคะเด็กๆไม่ต้องเขียน ให้เขียนวันเลยวันนี้
สี่ สี่
อังคารที่ที่เท่าไหร่คะ
เดี๋ยวหลุดไปแล้วไม่รู้ว่า
วันอังคารที่เท่าไหร่
ที่สิบห้า
ที่มีกี่
ห้า
นะ
ห้า
หนูเขียนวันที่เสร็จแล้วค่ะ
เขียนวันที่เสร็จแล้วใช่ไหมคะว่าธงเลยว่าธงเลยค่ะลูก
ไอ้เขาทุก
ห้าห้า ห้า
ว่าธงเลยนะคะ แล้วก็เขียนชื่อ
ตีเส้น
ไม่เหลือแหละ
เด็กๆด้วยเด็กๆวาดธงอันเดียวพอนะคะอันนี้
เหลือเรียกว่า
อันนี้มันคือตัวอย่างให้เด็กๆดูว่าวาดแบบนี้เด็กๆวาดอันเดียวก็พอ
แล้ว
ดูดูให้จบก่อนแล้วเราค่อยไปเขียนที่บ้าน
เนาะ ไปฉี่ไปลูกกินปวดฉี่ป่ะ เนี่ย ปวดฉี่ป่ะ
ไม่ไม่มันคัดลงมาเนี่ย
เดี๋ยวที่มันติด นี่
ดูดิ
ไม่เท่ากัน
เดี๋ยวฉี่รถลุกเร็ว ไปฉี่ก่อน ไปฉี่ก่อนใส่รองเท้า เอาเอาเอา สะดุดสะดุด
ย้านไปแล้ว
นู่นอยู่หลังห้อง ไหมคะ คุณครูไม่รอแล้วนะคุณครูรอหรือเปล่า
เสร็จแล้วค่ะ
เขียน ดู
รอที่ไหน
หนูยังไม่เสร็จค่ะ หนูกำลังวาดอยู่ค่ะ
น่าจะไปกลับบ้านเนี่ย
เอาเลย
เร็วเร็ว
วัดกลมๆวัดกลมๆวัดกลมๆตาม กลมๆใหญ่ๆทีละรูปพัน
นี่
มา
เด็กๆค่ะ คุณครูไม่รอแล้วเนาะหนู
รูปพัน
วาดรูปเลยนะคะให้คุณครูแคปหน้าจอถูกไหม
หนูเสร็จแล้วค่ะ
ไหม เอาไหมคะเอาหน้าจอไหม
เสร็จแล้ว เอาค่ะ
เอาปะ
รูป รูปพัน
เอาค่ะ
เอาหน้าจอนะคะโอเค
รูปพัน
คุณครูครับผมว่าจะเสร็จแล้วไม่ต้องส่งมาครับ
นี่
งั้นคุณครูไม่ส่งเข้าไป เอาห้องอื่นโอเคปะ
เออ เขาส่งทุกคนมันต้องไปบอก
นะครูไม่ส่งนะคะ
เอาเร็วเอาเร็วรูปพัน
นอนค่ะนอน
เอาเร็ว
นอนดิ อ่านะคะโอเคงั้นคุณครูสคุณครูปิดแล้วนะ
ครูปิดแล้ว
หนูเสร็จแล้วค่ะ
เก่งมาก
เสร็จนะ
ปิดแล้ว เอาละเด็กๆค่ะ
อันนี้เลย
ตั้งใจทำ
มีตั้งสิบ
เสร็จแล้ว
สวยนะ
ค่ะ
มีตั้งสิบอันนะเธอไปทำเอง
คะ แล้ว
พรุ่งนี้เวียนเทียนก็ขอไปแค่สาม
ครู
ครูส่ง
ลูกเสร็จแล้วสาม
มาด้วยนะคะไลน์
ก็ไป
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวคุณครูส่งภาพลงในกลุ่มไลน์ให้
วัด
แต่ของต้นไม่เป็นไรนะ
นะคะ
นี่
คะผมใกล้จะเสร็จแล้ว
นี่ ไม่ต้องบอก
ได้ค่ะงั้นเด็กๆตั้งใจทำงานนะ
คุณครูไม่ต้องส่งไลน์มาแล้วเพราะหนูวาดเสร็จแล้ว และหนูก็ต้องลงไปสี
ได้ค่ะโอเคงั้นคุณครูไปก่อนนะคะเด็กๆค่ะแล้วอย่าลืม
ได้
สวัสดี
รูปให้คุณครูดูนะ
สวัสดีครู
สวัสดีครับคุณครูบ๊ายบาย
ค่ะน้ำพันธ์สวัสดี
บ๊ายบาย
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย